คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คนเก่าเล่าอดีตในวันนี้นะครับผอ.ธงชัยจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ประชาชนครับที่เคยปลูกบ้านอาศัยอยู่ในเขตโบราณสถานพระราชวังจันทน์เมื่อต้องย้ายออกไป คนเหล่านี้ครับเขาไปอยู่ที่ไหน วันนี้ไปฟังรายละเอียดได้จากผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุลเชิญเลยครับผอ.ครับ
สวัสดีครับดีเจปักกี้คุณพวันสุดเกตสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคนเก่าเล่าอดีตในวันนี้เนี่ยที่จริงตั้งใจจะเล่าเรื่องมอปาวี
อืม
ฝรั่งที่รัชกาลที่ห้าทรงเกลียดที่สุด
ครับ
แต่ขอเลื่อนไปก่อนดีเจปักกี้เอาไปเป็นวันพุธหน้าก็แล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ก็เพราะว่ามีท่านผู้ฟัง เอ่อแฟนรายการนี่แล้วก็เป็นสุภาพสตรี แต่ก็อยากจะให้เล่าว่าประชาชนคนที่เคยปลูกบ้านอาศัยอยู่ในเขตโบราณสถานพระราชวังจันทน์ ตอนย้ายออกไปได้ไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ
อืมครับ
พร้อมทั้งสุภาพสตรีท่านนี้ท่านก็กรุณาให้ข้อมูลมาด้วยนะครับ ก็บอกว่าเออ เออ เออผมผมผมอยากจะบอกว่าขอขอประทานโทษทีไม่ได้ถามชื่อว่าท่านชื่ออะไรนะครับก็เลยไม่ได้ออกอากาศให้เอาว่าเป็นสุภาพสตรีก็แล้วกันนะครับ
อืมครับ
เออเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า เมื่อมีการบังคับใช้กฎหมายตามพรบพระราชบัญญัติโบราณสถานในเขตพระราชวังจันทน์ สิ่งใดที่ไม่ใช่โบราณสถานต้องย้ายออกทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วก็เล่าให้ฟังแล้วว่าบรรดาหน่วยงานต่างๆทั้งหลายย้ายออกไปอยู่ที่ไหนกันบ้างแต่นี่ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับประชาชนที่ปลูกบ้านปลูกห้อง เอ่อห้องพักอาศัยอยู่ในเขตโบราณสถานพระราชวังจันทน์ในเมื่อก่อนนี้นะครับ ดูจำนวนแล้วก็โอ้โหไม่น้อยเหมือนกันดีเจปักกี้นะครับ
ครับ
หลายหลังคาเรือนด้วยกัน คราวนี้เมื่อต้องย้ายออก ตามพรบพระราชบัญญัติตามระเบียบตามที่ว่านี้นะครับ ก็บอกว่าพี่น้องประชาชนตามที่ว่านี้ก็รวมกลุ่มกันจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เคหสถาน ปลูกสร้างบ้านเรือนใหม่ ก็โดยได้รับ งบประมาณด้านสินเชื่อ เพื่อซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้าน จากสถาบันพัฒนาองค์กรและชุมชน องค์การมหาชนหรือเราเรียกว่าพอช.
ไอ้พอชนี่เป็นหน่วยงานในกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมนะครับ
ครับ
พี่น้องของเราที่เคยอยู่ที่พระราชวังจันทน์นี่ก็ออกไป ร่วมกลุ่มกันนะครับจดทะเบียนเป็นสหกรณ์เคหสถาน แบ่งออกเป็นสองสหกรณ์ด้วยกันนะครับอีเจปกี้
ครับ
ก็มีสหกรณ์เคหสถานสีหเดโชชัยจำกัด อันนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลก หลายคนอาจจะนึกไม่ออกเอาเป็นว่าอยู่ใกล้ๆกับโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลนครพิษณุโลกก็แล้วกันนะครับ ตรงสหกรณ์เคหสถานสีหเดโชชัยที่ว่าใกล้ๆโรงฆ่าสัตว์เทศบาลนครพิษณุโลกนั้น มีจำนวนถึงสองร้อยยี่สิบสี่ครัวเรือน
อืมครับ
นะครับ เอ่อตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเอ่อเคยผ่านไปเจอแล้วอ่านชื่อยังงงอยู่อ๋อเข้าใจว่าเพิ่งจะเข้าใจเองว่าเป็นพี่น้องซึ่งเคยอยู่ที่พระราชวังจันทน์ นะครับแถวๆนั้นเนี่ยเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าสายอิ่งแถวๆนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้อีกสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์ที่สองก็คือสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคง เมืองพิษณุโลก อันนี้ก็ตั้งอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลก แต่นึกไปออกก็คืออยู่บริเวณหลังสถานีรถไฟบ้านเต็งหนาม ตรงนี้สหกรณ์นี้มีหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนด้วยกันนะครับ ก็ยังมีที่เหลืออยู่บางท่านเอ่อก็ไปอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะที่บึงพระก็มี
ครับ
หลายคนพอมีฐานะหน่อยก็แยกไปปลูกบ้าน อยู่กันเองก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ที่ลองรวมดูแล้วนี่ทั้งสองสหกรณ์แล้วก็ที่แยกกันไปอยู่โอ้โหมีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อ ทั้งหมดนี้ก็แจ้งให้เพื่อท่านผู้ฟังได้ทราบเผื่อใครจะตามหาญาติถ้าหาไม่เจอก็ไปตามที่ว่านี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า พี่น้องของเราประชาชนที่เคยปลูกบ้านอยู่อาศัยในเขตโบราณสถานพระราชวังจันทน์ เมื่อเขาให้ออกก็เรียกย้ายกันไปอยู่ทั้งสองจุดใหญ่คือหมู่บ้านสหกรณ์เคหะ เดโชชัยสีหเดโชชัยนะครับใกล้กับ โรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลนครพิษณุโลก อีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคง อยู่หลังสถานีรถไฟบ้านเต็งหนามก็ไป หาญาติหาอะไรก็ได้ตามนั้น ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสุภาพสตรีที่แฟนรายการที่กรุณาแจ้งข้อมูลมาให้ทราบก็แจ้งให้ทราบพี่น้องตามนี้นะครับ
ครับ
วันพุธหน้าจะเสนอเรื่องตามที่เคยบอกไว้ว่า มอปาวีฝรั่งที่รัชกาลที่ห้าทรงเกลียดที่สุดพบกันใหม่วันพุธหน้าขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก